ในโลกที่คนส่วนใหญ่มัวแต่แก้ปัญหาวันนี้ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่กำลังสร้างอนาคต พวกเขาเงียบ พวกเขานั่งฟัง และในขณะที่คนอื่นกำลังสับสน พวกเขามองเห็นเส้นทางที่คนอื่นยังไม่เห็น คนมีวิสัยทัศน์ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่รู้ว่าจะพาตัวเองและทีมไปถึงจุดหมายได้ยังไง หนึ่ง. พูดถึงอนาคตมากกว่าอดีต คนทั่วไปชอบเล่าว่าเคยเจออะไรมาบ้าง แต่คนที่มีวิสัยทัศน์จะพูดเสมอว่า ต่อจากนี้เราจะไปทางไหน เวลาคุยด้วยคุณจะรู้เลยว่า เขาไม่ติดอยู่กับความสำเร็จเก่า หรือความผิดพลาดในอดีต แต่เขาสนใจว่าวันนี้ต้องวางหมากยังไงเพื่อให้อนาคตเปลี่ยน เขาไม่ได้หลงอยู่ในสิ่งที่เคยทำได้ แต่เขาโฟกัสกับสิ่งที่ยังไม่เกิดแต่จะทำให้เกิดขึ้นให้ได้ สอง. ไม่ตื่นเต้นกับกระแส คนที่มีวิสัยทัศน์จะนิ่งในเวลาที่คนอื่นกำลังตื่นเต้น เขาไม่ได้หลงกับสิ่งที่กำลังดัง แต่ถามตัวเองว่าสิ่งนี้จะยังอยู่ไหมในอีกห้าปีข้างหน้า เวลาคนอื่นกำลังรีบเข้าหา เขาจะถอยออกมาดูภาพใหญ่ และถามว่าสิ่งนี้มีหลักฐานจริงไหม เพราะเขาไม่ได้มองว่าอะไรปังชั่วคราว แต่สนใจว่าอะไรจะอยู่ได้นาน คนมีวิสัยทัศน์ไม่เดินตามกระแส แต่เดินตามแก่นและปล่อยให้กระแสมันไหลผ่านไปเอง สาม. คิดเป็นระบบไม่ใช่แค่ฝันลอยๆ คนทั่วไปมีความฝันแต่ไม่มีแผน คนมีวิสัยทัศน์มีภาพใหญ่และมีกระบวนการเดินไปให้ถึงมัน เขาไม่ได้พูดแค่ว่าอยากรวย แต่เขาแตกมันออกมาเป็น ต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ต้องสร้างระบบยังไง ต้องตัดสิ่งไหนออกจากชีวิต คนที่คิดเป็นระบบจะไม่สับสนเวลาเจอปัญหา เพราะเขารู้ว่าทุกอย่างคือจุดเชื่อม ไม่ใช่จุดจบ สี่. กล้าก้าวออกจาก comfort zone คนทั่วไปติดกับสิ่งที่ตัวเองถนัด แต่คนมีวิสัยทัศน์จะถามว่า สิ่งที่ฉันถนัดตอนนี้จะพาไปถึงอนาคตที่ต้องการได้ไหม ถ้าไม่ได้เขาจะไม่ลังเลที่จะเรียนใหม่ เปลี่ยนเส้นทางใหม่แม้ต้องเจอความไม่แน่นอน คนที่มีวิสัยทัศน์ไม่ได้รักความสบาย แต่รักการเติบโต เพราะเขารู้ว่าไม่มีอนาคตใหม่ในขอบเขตเดิม ห้า. ลงมือก่อนที่คนอื่นจะเข้าใจ คนที่มีวิสัยทัศน์ไม่รอให้ทุกอย่างพร้อม เขาเริ่มตั้งแต่ยังไม่มีคำว่าชัวร์ เพราะเขารู้ว่าโอกาสไม่ได้รอให้คนพร้อม แต่มักมาถึงก่อนที่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจมัน คนแบบนี้จะขยับเงียบๆ ศึกษาเองลองเองลงมือก่อนใคร และเมื่อผลลัพธ์เกิดขึ้นคนอื่นถึงค่อยหันมามองว่า เขาเก่งจัง แต่เขาไม่ได้เก่ง เขาแค่ลงมือเร็วกว่าคนที่ยังรอความแน่นอน บทสรุป คนมีวิสัยทัศน์ไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่ดังที่สุด และไม่ใช่คนที่มีพร้อมที่สุด แต่คือคนที่กล้ามองไกล ในวันที่คนอื่นยังมัวแต่สับสนกับปัญหาตรงหน้า คนที่กล้าขยับก่อนเห็นผลลัพธ์ และเดินไปเงียบๆแม้ไม่มีใครเข้าใจ ห้าสิ่งที่เขามีไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือวิธีคิดที่พาคนธรรมดาไปไกลกว่าที่ใครจะคาดไว้